โอ้ ศาลาพักใจ ฮะ มีวะล่ะ อันนี้ก็เอา วันนี้มีลูกค้าไหมครับ มีวันนี้มีลูกค้าไหม
บ่ทันมี
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้นะครับสวยๆ อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี้ใช้ กล้อง ประจำกายนะหกสิบหกดี นี่นี่ถ่ายที่ระยะร้อยสามห้าเดี๋ยวจะลอง ยืนถ่ายในระยะ สามร้อย นี่ปึ๊บ
เออเอาตอนนั้นหัวน่ะเออ
เออ นี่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  เดี๋ยวนะ
เออ
เอ้ยลอยเรียวว่าเป็นเด็กหน่อยอายุสิบสี่
โอ้
เออน่าแก้ว